นี่ก็คือสะพาน Golden Gate นั่นเองนะคะ เป็นสะพานที่เก่าแก่มาก ข้างบนรถนิดเดียวเองเนาะ คือแสดงว่าแบบสูงมากเลย ตรงนี้ก็จะเรียกว่า Vista Point ค่ะ ว้าว สวยสุดๆไปเลยอ่ะ ทริปนี้นี่จุใจมากๆเลย คือจุดนี้จะเป็นจุดที่สูงสุดแล้วก็ใกล้ที่สุดแล้วค่ะ มันก็แบบเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของประเทศ ซึ่งก็มีอยู่กว่าเป็น100 ปีมาแล้ว เสาใหญ่มาก สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Milky Story ค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะคือ Milky พาเที่ยว แล้วก็ตอนนี้เราก็ยังคงอยู่ที่ sanfransico นะคะ ซึ่งวันนี้ที่มิวจะพามาเนี่ยเป็นสถานที่ที่สำคัญที่สุดที่เราถ้าเรามา sanfransico เราก็ต้องมานั่นก็คือ นี่นั่นเองค่ะอยู่ข้างหลังมิว แอนแอนนี่ก็คือสะพาน Golden Gate นั่นเองนะคะ ซึ่งก็เป็นสะพานที่ อยู่ในทะเลใช่ไหมคะ อยู่ในทะเลไหมคะ ใช่ค่ะ ใช่ไหมคะพี่ยุ้ยข้ามสองฝั่งของซานฟรานใช่ป่ะคะ
ใช่
แต่ว่าที่เขาบอกว่าที่มันเด่นก็เพราะว่ามันเป็นสีแดง
ก็มันเก่าแก่มันตั้งแต่ยุคสมัยเป็น เมืองท่าที่คนเพิ่งย้ายที่ว่าเอา อะไรนะแรงงานมาช่วยสร้างนู่นนี่แล้วมันก็
ค่ะ
earthquake ใช่ไหม sanfransico มันจะ
ค่ะ
มีแผ่นดินไหวบ่อยอะไรอย่างเงี้ยก็มีการซ่อมแซมให้มันกลับมาอยู่ในสภาพเดิม
อ่า อืม
สีเดิมอะไรอย่างเงี้ยเป็นสะพานเก่าแก่
เป็นสะพานที่เก่าแก่มาก แล้วก็แบบเราเห็นจากข้างล่างนี่คือ ข้างบนรถนิดเดียวเองเนาะ คือแสดงว่าแบบสูงมากเลย เราสองคนก็เดินกันอยู่ริมชายทะเลเนาะ ชายทะเล เป็นชายทะเลที่ หาดหินน่ะ แล้วก็ทรายดำๆ แล้วก็ได้ข่าวว่าเมืองนี้เป็นแบบ foggy ตลอด
อืมใช่เป็นอากาศแบบ
เมือง
foggy บางคนเขาก็ว่าโรแมนติก
อ๋อค่ะ เป็นแบบเมืองสายหมอกเนาะ อันนี้ summer นะคะ เรามานี่อยู่ summer ตัวเองใส่เสื้อกันหนาวกันอยู่จริงจังมากนะคะ
ได้ถ้าชอบหนาวๆก็เลือกมาอยู่ที่นี่
ก็มาเลย เล่นมาซันฟาได้เลยค่ะ ชอบมาก เพราะว่าเมืองอุ่นๆแล้ว
เมืองอื่นใช่เมืองอื่นจะอุ่นกว่านี้อยู่ตอน summer
เรายังหนาวอยู่ เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในใกล้ๆดีกว่า ตรงนี้ก็จะเรียกว่า Vista Point ค่ะ เดี๋ยวโชว์วิวดีกว่า นี่เราก็มาอยู่ในส่วนของข้างบนนะคะของ Vista Point นั่นก็คือสะพาน เท่าที่ดูมาก็คือคนที่เนี่ยที่ Golden Gate นะคะ ก็สามารถที่จะแบบมาดูวิวได้หลายที่มากๆเลย นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะ ที่คนนิยมมาค่ะ ว้าว ว้าว it's amazing view วิวตรงนี้สวยมาก ว้าว อันนี้เราขึ้นมาอยู่ข้างบนนะคะ แบบเป็นจุดชมวิวที่แบบสวยสุดๆไปเลยอ่ะ ก็คืออยู่ที่นี่มันก็จะแบบเป็นหุบเขาไปเลยอย่างเงี้ย มันก็จะแบบมีหมอกอย่างเงี้ยตลอดนะคะ ให้อารมณ์ว่าที่นี่เมืองสามหมอกค่ะ ประมาณนั้น แต่ว่าก็จริงๆก็ถ้าให้มิววิเคราะห์ ให้มิวเปรียบเทียบก็จะคล้ายๆแบบภูเก็ตค่ะ เพราะมีทั้งทะเล มีความเจริญ แล้วก็เป็นเขาด้วย แต่ภูเขาที่เราเห็นแบบอย่างเงี้ยนะ ภูเขาประมาณเนี้ยมันจะเหมือนแบบที่สกอตแลนด์นะคะ มันจะเป็นภูเขาสูงๆใหญ่ๆ ก็สวยมาก นี่ก็มาอีกมุมนึงนะคะ เรียกว่าทริปนี้นี่จุใจมากๆเลยสำหรับ Golden Gate ก็มิวก็มาทั้งวันเลยอะค่ะสำหรับที่เดียว เราก็เก็บภาพสวยๆไปฝากเพื่อนๆกันนะคะ ตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งจุดนี้น่าจะเป็นจุดที่สูงสุดและใกล้ที่สุดแล้วค่ะ ก็ข้างบนแบบว่า windy มากๆ ก็สวยมากเลยนะคะ ก็จะได้เห็น อีกมุมหนึ่งที่แบบว่าเป็นจากมุมบนสูงไป ข้างหลังเพื่อนๆไม่ได้เห็นเพราะว่าเป็นหมอก วันนี้แบบว่า ถึงแม้ว่าดูเหมือนมีแดดนะ แต่ว่าก็ไม่ค่อยอ่ะ ก็คือถ่ายออกมาอาจจะไม่ได้สวยมาก ต้องมาดูเอง นี่ อันนี้ก็เป็น Golden Gate National Park เป็นแบบว่าเราก็เข้ามาดูกันดีกว่า ทุกที่นะคะ ก็จะมีขายของ ตรงนี้เราอยู่ในส่วนของ Classic Field นะคะ นี่ มันใหญ่มากๆ สวยมากค่ะ อันนี้ก็เพราะว่าเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่ใช่ไหม This is a symbol of San Francisco because foggy all the time ที่บอกว่าขับรถจากที่เราอยู่ซานฟรานซิสโกเนี่ยมาถึงลอสแอนเจลิส6ชั่วโมงเราก็เลยไม่ได้ไป ทั้งหมดนี้เขาเรียกว่ารัฐแคลิฟอร์เนีย แล้วก็ซาคราเมนโตนะคะ คือเมืองหลวง เราอยู่ตรงนี้คือซานฟรานซิสโก ซานโจเซ่คือบ้านของยุ้ย นี่นะคะ เห็นอันนี้ก็คือหมดทุกอย่าง ของแคลิฟอร์เนีย แคลิฟอร์เนียเนี่ยคนเอเชียอยู่เยอะค่ะ เพราะว่าจริงๆมันเป็นเมืองท่าเนาะ คนก็เลยมาอยู่กันตั้งแต่แบบยุคตื่นทองอะไรสมัยนั้น แต่ว่าที่ว่าคนอยู่เยอะเนี่ยเพราะว่าอากาศเขาดี อากาศเขาก็จะแบบไม่ร้อนไม่หนาวมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ของที่นี่นะคะเขาจะกินพวกแยมอะกินกันแยมเป็นอาชีพเลย จะมีแยมเยอะมาก อันนี้ก็น่ารักนะคะเนี่ยเก๋ เป็นแบบที่รองจานอะไรอย่างเงี้ย ตรงที่มิวยืนอยู่ตรงนี้นะคะ จริงๆอยู่ในช่วงตรงนี้มันก็จะอยู่ในส่วนของ ทางเหนือของทาง sanfransico แต่ว่า ฝั่งที่เราอยู่ตรงนี้คือฝั่งใต้ของสะพานนะคะ ซึ่งเราก็สามารถข้ามสะพานไปฝั่งนู้นได้ แต่ฝั่งนี้ที่มิวมาเนี่ยเพราะว่าเห็นว่ามันมีสะพานที่เราสามารถเดินออกไปได้ตรงนี้ สวยมาก เพราะที่นี่ก็จะเป็นจุดสำคัญ เพราะว่าเป็นสะพานแดง นะคะ มันก็แบบเหมือนเป็นแลนด์มาร์คของประเทศ ก็ตรงนี้เราก็อย่างที่บอกนะคะ ว่าเราอยู่ที่ Grassy Field มันก็จะเหมือนกับว่าเป็นทุ่งหญ้า ที่แบบค่อนข้างใหญ่ แต่ตอนนี้มันแบบว่า drought มันแบบแห้งแล้งอ่ะ เขาบอกว่าซานฟรานเนี่ยไม่ได้มีฝนตกมาแล้ว 3 ปี อย่างที่เราเห็นระหว่างข้างทางนะคะ ก็แห้งมากๆ ก็ถ้าเกิดฝนตกอากาศก็น่าจะดีกว่านี้ แบบจะชุ่มชื้นกว่านี้ แล้วก็อย่างที่เราเห็นว่าต้นไม้เนี่ยทำไมบางที่มันสีเขียวเนี่ยที่มันสีเขียวเนี่ยเพราะว่าเขารดน้ำต้นไม้นะคะ ซึ่งค่าน้ำจริงก็อาจจะไม่ได้แพงมาก แต่ว่ารัฐบาลเขารณรงค์ว่า ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรดเพราะว่าเหมือนกับทุกอย่างทรัพยากรเขาค่อนข้างมีจำกัดเนี่ยเขาก็รณรงค์กันอย่างเงี้ยค่ะ แต่อย่างที่เราเห็นก็คือถ้าเกิดว่ามีต้นไม้เยอะๆเขียวๆแล้วก็แบบว่าส่วนใหญ่ก็เป็นสนามกอล์ฟแหละอะไรประมาณนี้ นี่ตอนนี้มิวก็มาเดินอยู่ตรงสะพานนะคะ กิจกรรมหนึ่งที่เขาทำกันก็คือตกปลาค่ะ ก็จะมีคนตกปลาก็ไม่แน่ใจว่า มีปลา หรือเปล่านะคะ เพราะว่า น้ำเย็นมาก หนาวมาก ก็เนี่ยค่ะ มันก็จะแบบมีหมอก เรื่อยๆ เพราะว่านี่ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ เดี๋ยวรอให้แบบสายกว่านี้ค่ะ หมอกก็จะเริ่มหายไป ก็ไม่เช้าเลยนะคะ นี่จะเที่ยงแล้วค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ เพราะว่าเราขับรถจากบ้านยุ้ยมาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่ง ฝั่งกระโนนนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นเมืองนะคะ เป็นเมืองซานฟราน ตอนนี้เราก็มาอยู่ในส่วนของ park นะคะ ซึ่งก็เป็นตึกสถาปัตยกรรม ซึ่งก็มีกว่าเป็น100 ปีมาแล้ว ก็เราก็ไปเดินดูเฉยๆนะคะ เป็นส่วนหนึ่งที่ก็อยู่แถวๆ Golden Gate เนี่ยแหละค่ะ ตอนนี้มิวก็อยู่ที่ Palace of Fine Art นะคะ ก็เป็นที่มันคล้ายๆ museum เนาะแต่มันไม่ใช่เพราะมันไม่มีอะไรเลย มันเป็นสวนสาธารณะ คือแบบว่า ดูเสาก่อน มันยิ่งใหญ่มากเลย เสาใหญ่มาก ดูความอลังการก่อนนะคะ อลังมากค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ แคลิฟอร์เนียนะคะ ก็จริงๆก็ มีอะไรที่แบบเยอะมากที่สวยมากนะคะ ก็ เป็นเมืองที่มิวชอบนะคะ แล้วก็เป็นเมืองที่แบบว่าอากาศค่อนข้างดี ก็จริงๆก็คือจะเย็นตลอดปี แล้วก็แต่ว่ามันก็จะมีลมบ้าง เพราะว่ามันติดกับทะเล แต่ว่าอย่างฤดูร้อนอย่างเงี้ยก็จะอากาศดีมากนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับ เมืองต่างๆที่มิวจะไปนะคะ ก็ในคลิปของมิวนะคะมิวก็จะแบบพยายามแบบสอดแทรกนะว่าคน local ใช้ชีวิตยังไงที่อยู่ที่นี่บ้างนะคะ วันนี้ Milky Lady บุรณาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ See you again. Bye.
See you.
See you. ก็สำหรับทริปที่ sanfransico นี้นะคะมิวก็ประทับใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณนะคะ เพื่อนยุ้ยนะคะ แล้วก็ Brian มากๆนะคะ ที่ดูแลมิวเป็นอย่างดีเลยค่ะ พาไปเที่ยวหลาย ๆ ที่เลย เราได้ไป sanfransico กันถึง 2 ครั้งด้วยกันนะคะ ก็ได้ไปแบบ Golden Gate ที่แบบครบเครื่องจริง ๆ คือไปเกือบทุกที่ที่เป็นแบบว่า viewpoint เลยนะคะ แล้วก็แถมที่เด็ดกว่านั้นที่มิวดีใจมากก็คือซิลิคอนวัลเลย์ค่ะ ใช่แล้วเพราะว่าปกติก็อาจจะแบบไม่ได้ไป tour กันแบบนี้เนาะ ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ยุ้ยแล้วก็ Brian มากๆนะคะเอาไว้เจอกันที่เมืองไทยนะคะ บ๊ายบายค่ะ